ปิดตัวแล้วที่ซาอุดีอาระเบีย Honor สิบ X Lite ใช้ชิปเซ็ต Kirin เจ็ดร้อยสิบ ให้จอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ เปิดตัวแล้วที่ซาอุดีอาระเบีย Honor 10X Lite ใช้ชิปเซ็ต Kirin เจ็ดร้อยสิบ ให้จอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ล่าสุดทาง Honor ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Honor 10X Lite สมาร์ทโฟนระดับกลาง รุ่นใหม่ในตระกูล Honor สิบ X Series โดยมีหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ใช้ชิป Kirin เจ็ดร้อยสิบ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ในราคาสบายกระเป๋าเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เรามาดูสเปคทั้งหมดของสมาร์ทโฟนรุ่น Honor 10X Lite กันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ด คูณ เจ็ดสิบหกจุดเก้า คูณ เก้าจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหก กรัม หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล สามร้อยเก้าสิบห้า พิกเซล per inch หน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบ ต่อ เก้า ใช้ชิปประมวลผล Kirin เจ็ดร้อยสิบ Octa Core ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก เพิ่มได้ด้วย เอ็น เอ็ม card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด พร้อมระบบ พี ดี เอ เอฟ กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้องตัวที่สี่เป็นเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับ สอง ซิมการ์ด รองรับ สี่จี แอล ที อี มี Wi-Fi แบบ Dual Band Wi-Fi Direct Hotspot มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง และ เอ็น เอฟ ซี มีวิทยุ เอฟ เอ็ม มาให้ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สาม สีคือ Atlantic Frost Midnight Black และ Emerald Green ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมรองรับชาร์จไว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ชาร์จได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Honor 10X Lite มีราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ริยอลซาอุดีอาระเบีย หรือประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาท พร้อมวางจำหน่ายแล้วที่ประเทศซาอุดีอาระเบียครับ